เข้าใกล้นิดหนึ่งตอนนี้
อยากเข้าไปใหม่นิดนึงอ่ะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะฮะเราไปชมใกล้ๆได้เลยหรือเราไปใกล้ๆไหม
ค่ะ ได้เลย
ไปใกล้ๆไหมไปฝนหยุดแล้วนะ
เอาไปเดี๋ยว เราเองก็อยากไปเกาะดูแบบใกล้ชิดติดขอบสระเหมือนกันค่ะ
ถูกต้องเดี๋ยวไม่แน่ครับผมอาจจะไปเล่นด้วยใครจะชกกับผมได้เลยนะ
นี่ ไอ้ย่า
ผมเตรียมกางเกงขาสั้นมาแล้ววันนี้
นี่
นักมวยทั้งคู่เข้าใกล้ครับ
มาค่ะมาค่ะเดี๋ยวเราตามเชียร์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะตอนนี้
เข้าใกล้
มาดูนะครับว่าคู่นี้จะเป็นอย่างไรถ้านักมวยพร้อมแล้วชนมือครับ
ชก
ชนเดี๋ยว ใจเย็นๆใจร่มๆเข้ามาอีกหน่อย เข้ามาอีกนึง้
โอ ย
ขอบคุณสุกิจบอกนึกภาพในใจแล้วกัน
เข้ามาอีกนึง
ใจหายใจคว่ำหมดเลย
เอาชนมือมือถึงกันไหม
จับมือก่อนเรา
มวยหญิงก่อนมวยทะเล
ถ้าพร้อมแล้วรางวัล
ชก
ไป
ดูครับมุมแดงจะเอายังไงมุมเงินมองแล้วส่งสายตาส่งสายตา
ค่ะ เฮ้ย เฮ้ย
ตกไม่ตก
เอ
โดนไม่โดนอุ้ยยังไม่โดนดู
อ นิดนึงนิดนึงนิดนึง
ใครจะทรงตัวดีกว่ากันดู
เออไปแล้วไปแล้วน้ำเงินบุกแล้วนะ
ผมมาแดงผมมาเฮ้ย
น้ำเงินบุกแล้วนะเฮ้ย
เฮ้ยเอาโดน โอ้ยน้ำเข้าปาก
ไป
พอมุมแดงตกแล้วตกเลย
อ่ะ
มุมเงินชนะไป1-0
โอเค
เอาละครับ
ตอนนี้น้ำเงินนำอยู่นะคะ
เอาละดูว่าจะ 2-0 หรือว่าจะเสมอ 1-1ถ้าพร้อมแล้วขยับเข้ามาอีกนิดนึง ยากโอ้โห ครับทรงตัวนี่ก็ยากอยู่แล้วนะ
ค่ะ
เอาละครับถ้าพร้อมแล้วราวทู
ไป
ดูครับจะ
เอ้ยเอาละเอาละอันนี้เขาบอกสีแดงบอกเอาจริงแล้วนะสีแดงบอกเอาจริงแล้วนะไม่ยอมแล้วนะ
ยังไงยังไง ทรงตัวดีทรงตัวดีมาดี
เออ ได้อยู่ได้อยู่น้ำเงิน
เร็ว เร็วเร็ว
รถไฟมารถไฟมา
ต้องต่อยอีกเที่ยวนึงครับ
1-1
เรานะครับคุณหน้าฝรั่งนะฮะมีฝรั่งต่อยด้วย
ค่ะ
ชาวต่างชาตินะฮะ
โอเค
เชิญครับ โอ้เดี๋ยวให้คุณชาชาไปสัมภาษณ์ชาวต่างชาตินะ
ได้เลย
ว่าเขาเป็นยังไง
นี่
นะครับ มาครับ เมื่อล่าสุดครับเราจัดงานที่สนามหลวงครับคุณชาชาโอ้ได้รับการตอบรับอย่างเยอะแยะมากมายกับชาวต่างชาติครับเขามาเล่นแบบว่า
ค่ะ
พอบอกให้หยุดแล้วยังไม่หยุดโอ้
ติดใจ
ติดใจสนุกกับการเล่นของไทยๆนะ
เออ โอเคตอนนี้เราเสมอกันอยู่นะคะ 1-1นะ
เสมอ 1-1 ยกที่ 3 ยกสุดท้ายราวทรี
โอเค ไป
โอ้โหรัวมาดู
โอ้ยน้ำเงินรัวไม่ยั้งน้ำเงินรัวไม่ยั้ง
ใครจะร่วงใครจะรอดใครจะร่วง
ไอ้สีแดงชนะโอ้
มุมแดงตกก่อนมุมน้ำเงิน winner
เย้
โอ้โหแชมป์เราครับเสียแชมป์เลยครับเอาละ
โอ้โห
มาดูชาว
นี่เดี๋ยวให้เจ
อยากจะถามเขาหน่อยว่าเขารู้จักไหมกับกีฬาชนิดนี้
นี่
ชาชาถามเลย
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
Hi Do you know about this activities?
อ๋อ ถามอีกทีครับ
His name is Moise. French.
มอริส
Moise, you ready to fight?
Yes, you're ready to fight. You are usually to
Okay.
25มวย already fight 25ครั้งชกมวย in French.
พูดไทยชัดกว่าหนูอีก เขาเป็นนักมวยด้วยชกตั้ง25ชกมวย
อ๋อเอาละ
เขาบอกว่าพร้อมจะสู้มากค่ะตอนนี้
มา งั้นมาตรงนี้เลย
มา
ถ้าพร้อมจะสู้นักมวยไทยก็พร้อมจะสู้เช่นเดียวกันครับ
โอเค่
นี เอามาดูครับชาวต่างชาตินะว่าชกบนเวทีอีกแบบหนึ่งน้องชาชาตรงนี้นี่ฮะการชกมวยทะเลก็ต้องอีกแบบหนึ่งอยู่ที่การส่งตัว
ค่ะ ค่ะ
คุณสมจิตครับนักมวยไทยเราโดนน็อกมาบนเวที
ครับ
โอ้
โดนน็อก
อันนั้นคือมวยไทยนี่มวยทะเล
นี่มวยทะเล
นี่
เมื่อกี้ออกทะเลไปแล้ว
Ready
ไปค่ะ
เราอะ เอาละครับ
เฮ้ย
แยบซ้ายแยบขวาอุ้ย
ดู เชิงก่อนเขาดูเชิงก่อน
นี่บล็อกซ้ายบล็อกขวาปัดได้โอ้ยแล้วก็โอ้ย
เฮ้ย เอ้ ย ใส่ท้องเลยหน้าด้วยเอ้าเอา
ตัว
เอา
เอ้า ไทยเสียไปหนึ่งแต้ม
เรียบร้อยครับ 1-0
ไทย
โอ้
อีกครั้งหนึ่งนะฮะโอ้เมื่อกี้แม่ทรงตัวไม่ดีครับ
ไทยเขาบอกว่าอ่อนข้อให้ก่อน
ข้อให้ก่อน
เกมเลย
เมื่อกี้เขาซ้อมอันนี้ต่อไปเดี๋ยวเอาจริงแล้ว
เกม แกจะแพ้ทั้งบนเวทีทั้งในสระเลยเหรอ
เราเป็นเจ้าบ้านครับให้ชาวต่างชาติลองดู
อ่า
ว่า เขาจะเป็นยังไง Ready round two
ไปค่ะ แล้วโอ้โหต่างชาติแยบแยบใหญ่เลยแยบไม่ยั้ง
อ้าวโดน
หน้าท้อง
เอ้า
ยังอยู่
เหนียวเหนียว
ไหวไม่ไหวรอดไม่รอด โอเคเฮ้ยเฮ้ย
ยัง
ยังไงยังไงเอาดำ
โอ้ ตกเอา
รอดไม่รอดเฮ้ยอย่า เฮ้ยเป็นไปได้
Very good.
สุดยอดสุดยอด
อ้าว
โอ้ the winner from France.
เย้
พูดอะไรชัดมากเลยผม
โอ้ยมันมันมันมากจริง
สนุกนะ
สนุกค่ะ
2-0เอ้ย
เนี่ย
2-0เลยนะ
ตอนนี้ขอให้สายมวยโคราชครับหนึ่งนะ
อ๋อ
มวย
มีอะไรให้เรา
ไงก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจรุ่งนภาแฟมิลี่ทำคลิป
ทานแล้วก็ฝากท้องกันบ้างและอย่างที่บอกนะคะว่างานนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขารวบรวมร้าน
ครับ
ต่อไปนะคะ
ค้าที่สุดแสนอร่อยนะคะ มารวมอยู่ที่งานแล้วค่ะใครที่กำลังชมอยู่ตอนนี้นะคะ
ถูกต้อง นะ